คำว่าเศรษฐกิจพอเพียงนี้ไม่มีในตำราไม่มีไม่เคยมีระบบเศรษฐกิจพอเพียงมีอย่างอื่นแต่ไม่มีคำนี้ปีที่แล้วพูดเศรษฐกิจพอเพียงเพราะว่าหาคำอย่างอื่นไม่ได้และ ได้พูดอย่างหนึ่งว่าเศรษฐกิจพอเพียงนี้ให้ปฏิบัติเพียงครึ่งเดียวไม่ต้องทำหมดหรือแม้จะเศษหนึ่งส่วนสี่ก็พอนี่ในคราวนั้นเมื่อปีที่แล้วนึกว่าเข้าใจกันแต่เมื่อมีไม่นาน เดือนที่แล้วมีผู้ที่ควรจะรู้เพราะว่าไปปฏิบัติเกี่ยวข้องกับการพัฒนามาเวลาชานานมาพูดและบอกว่าเศรษฐกิจพอเพียงนี่ดีมากแล้วก็เข้าใจว่า ทำปฏิบัติเพียงเศษหนึ่งส่วนสี่ก็พอนั้นหมายความว่าในพื้นที่ในประเทศถ้าทำได้เศษหนึ่งส่วนสี่ก็จะพอความหมายของเศรษฐกิจพอเพียงและทำได้เศษหนึ่งส่วนสี่เท่านั้นจะพอนั้นไม่ได้แปลว่าเศษหนึ่งส่วนสี่ของพื้นที่ แต่เศนหนึ่งส่วนสี่ของการกระทำ